สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันเหมือนเดิมนะครับกับ สำนักเรานะครับ WSW CUSTOMBIKE นะครับแล้วก็รายการ Moto Custom ของเรานะครับ ต้องขอบคุณ FC ที่คอยติดตามช่องของเรามาตลอดนะฮะวันนี้เราผมจะพามาดูเจ้า Royal Enfield หกห้าศูนย์ คันนี้นะครับ รถที่ยังเป็นยอดนิยมอยู่นะครับ ยังไม่ตกรุ่นนะครับ ถึงมันจะมีรุ่นใหม่ๆ หรือปีใหม่ๆออกมาแล้วนะครับ ราคารถรุ่นนี้ก็ยังราคาดีอยู่นะครับ ประมาณรถใหม่ประมาณ สองแสน กว่ารถมือสองนะครับ มีตั้งแต่แสนสองขึ้นไปนะฮะอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกหานะฮะ ผมแนะนำเลยครับว่ารถตัวนี้ยังเป็นรถที่ดีอยู่นะครับหนึ่งการ service ง่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่สูงนะฮะปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้แนะนำเลย หกห้าศูนย์ ยังเป็นอะไรที่ยังติดชาร์ตอยู่นะฮะมาเดี๋ยวผมพามาดูคันนี้นะครับ ว่าอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งแบบแล้วนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาแต่งกันนะครับหนึ่งร้านเรานะครับ custom นะครับตามตามสั่งของลูกค้านะครับ ใครอยากได้อะไรแบบไหน สามารถแจ้งเราได้เลย เอาที่เราชอบนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดในการแต่งรถนะครับ ขอเราชอบทุกอย่างจบนะฮะอันนี้ผมเลยแนะนำลูกค้าทุกๆท่านนะครับ หรือคนที่ชมรายการเราอยู่นะครับ ว่าเป็นวิทยาทานในการแต่งรถ ได้รู้ราคาได้รู้แนวในความคิดของแต่ละแบบ เราชอบมุมไหนเราเก็บไว้นะฮะแล้วเราซื้อรถมาเราจะแต่งก็ตามนั้นได้เลยอ่ามาครับเดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันกับช่วงหน้าก่อนเลย ไล่จากช่วงหน้าไปเฮ้ ช่วงหน้านะครับ เอาตรงช่วงล้อนะครับ ของ Royal Enfield เรายังใช้แบบฉบับเดิมนะครับ เอาล้อหลังเดิมนะครับ มาใส่ล้อหน้า นี่ล้อหลังเดิมนะ มาใส่ล้อหน้าก่อน แล้วก็ซื้อล้อหลังใหม่ ขอบ สิบเจ็ด นะครับของ อาร์ ซี บี มาใส่ล้อหลังนะครับ ราคาล้อหลังเนี่ยอยู่ที่ หกพัน บาทอ่าแล้วก็ขึ้นเส้นลวดใหม่อะไรใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ยางหน้ายางหลังนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็น Pirelli ลายวิบากนะฮะ แล้วก็ซื้อยางในหลังใหม่ หนึ่ง เส้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาท แต่ถ้าเป็นรถมือสองมาหรืออะไรพวกนี้ครับ ก็เปลี่ยนยางในหน้าใหม่ด้วยนะครับ อีกเส้นละ สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้หน้าตายางใหญ่ๆอย่างนี้เลย ขยายกราบล้อให้หน้ากว้างขึ้น แล้วก็เพื่อให้ยางมันแบะให้เตี้ยลง แล้วก็ขยายหน้ากว้างให้ ให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกครับล้อเลยดูเต็มทั้งหน้าทั้งหลังเลยเบอร์ยางนะครับอันนี้เลือกใช้ที่ยางหลังเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ยางหน้าเป็นหนึ่งร้อยสิบเท่านั้นเองนะฮะ ชุดหนึ่งอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับสำหรับคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนเข้ามาทำเฉพาะล้อยางอย่างเดียวก็ได้นะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วแต่แต่ละคันว่าเป็นดุมสีอะไรล้อสีอะไรด้วยนะฮะ มาครับต่อเลยครับอย่างนี้บังโคลนหน้าอันนี้ใช้เป็นบังโคลนเดิมนะครับทำสีขาบังโคลนหน้าอย่างเดียวนะครับอันหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ยางโช้คหน้าครับ <coughs> ยางโช้คหน้านะครับสำหรับรถคันที่เก่าแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยครับมีเปลี่ยนได้เลยนะครับคู่ละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองส่วนมาตัวขาไฟเลี้ยวนะครับขาไฟเลี้ยวหน้าตัวนี้อ่าเป็นตัวถูกนะครับราคาราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทไฟเลี้ยวอยู่ห้าร้อยบาทนะครับขาไฟหน้านี้เป็นของเดิมนะครับทำสีใหม่นะครับอยู่ประมาณหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับส่วนกระโหลกไฟหน้านะครับอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับอันนี้คือค่าทำสีนะครับจากกระโหลกเดิมที่เป็นสีเงาสามารถมาทำสีดำได้นะครับราคาอยู่ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ต่อมานะครับเลนไฟหน้าครับอันนี้เป็นเลนไฟหน้าลูคัสนะครับ พี แอล เจ็ดสิบ นะครับนี่ ตัว พี เจ็ดร้อย ครับโทษทีครับเป็นตัว พี เจ็ดร้อย นะครับเป็นรูปเบนซ์ข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องมาดูให้นะครับสำหรับ ลูกค้าสนใจงานวินเทจนะฮะ นี่จะเป็นทรงออกแบบคลาสสิกแบบนี้เลยผมบอกได้เลยว่า ใส่แล้วหล่อมากแล้วก็งามแท้ๆเลยนะครับนี่ตัวนี้เลยครับราคาอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนั่นเองครับตัวนี้อ่าอันนี้ก็มีอยู่ช่วงนึงครับที่คนนิยมนะครับอยู่ที่เราที่จะเลือกใช้ครับบอกไว้เลยการแต่งรถไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอยู่ที่เราชอบทุกอย่างจบครับตังเราเงินเรานะครับทำอะไรได้หมดนะครับแล้วรถของเราเหมือนกันต่อมานะครับเป็นแฮนด์นะครับอันนี้เป็นแฮนด์ปีกนกทรงสูงนะครับขี่ง่ายขับสบายสำหรับคนที่สูงประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับดูผมหนึ่งร้อยหกสิบอ่าหนึ่งร้อยหกสิบสามเตียลำปั๊มง่ายนะบอกเลยอ่ะดูท่ายืนนะครับอันนี้ผมยืนคล่อมรถอยู่เนาะ ปึ๊บผมเอื้อมมือมาจับแฮนด์ได้เลย แต่ส่วนใหญ่ของผมก็จะใช้ประมาณทักตัวเตี้ยเตี้ยกว่านี้นิดนึงนะครับก็จะไซส์พอดีพอดีไม่ต้องสูงมากนะฮะแต่สำหรับคนที่ตัวสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบก็ ยื่นมือมาก็พอดีครับได้ไซส์เลยแฮนด์อยู่ราคาที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ชุดสายสายคันเร่งสองเส้นสายเบรกหนึ่งเส้นสายคลัตช์หนึ่งเส้นนะครับอ่าอยู่ราคาอีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับได้สายเร่งสองนะครับสายเบรกหนึ่งแล้วก็สายคลัตช์อีกหนึ่งเพิ่มความยาวของมันขึ้นไปนะครับประมาณสักบวกเพิ่มขึ้นอีกประมาณสามนิ้วเท่านั้นเองนะฮะออกมานะครับเอ่อจะเป็นปลอกแฮนด์เนาะปลอกแฮนด์นี้จะใช้เป็นบิดเวลสีน้ำตาลนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะส่วนกระจกนะครับกระจกใต้แฮนด์ตัวนี้สำหรับเป็นแฮนด์เดิม นะครับหรือเป็นแฮนด์เจ็ดทับแปดทั้งตัวราคาอยู่ที่ชุดละ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าใครใส่แฮนด์อ้วนแฮนด์อะไรพวกนั้นนะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าช่วงหน้าเราก็จบกันเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้อ๋อมีตัวอีกอย่างนะครับนี่ สวิตช์นะครับ สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับตัวนี้เอ่อถ้าเป็นรถปีเก่านะครับที่ ไม่มีไฟผ่าหมากนะครับเราต้องเปลี่ยนสวิตช์ข้างนี้ใหม่ทั้งชุดนะครับแล้วก็มีตัวกดตัวนี้ เพิ่มขึ้นมาสามารถเปิดไฟผ่าหมากได้เลยนะฮะราคาแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้ของจำเป็นที่จะต้องใช้เลย มาครับมาดูตัวโทนสีถังกันบ้างนี่อันนี้ทำสีใหม่นะครับ ทำสีใหม่นะฮะเป็นสีดำเงานะครับตัดด้วยเส้นทองนะครับจะตัดเอ่อรันออกมาประมาณนี้นะครับ ยิงขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็มีเส้นวงกลมตรงนี้นะครับเป็นสีดำตัดทองนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับรับประกันสีอีกหนึ่งปีนะครับหลังจากนี้รับประกันสีให้อีกหนึ่งปีสำหรับคนที่ทำสีราคาแพงประมาณนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าเกรดพรีเมียมมากเลยนะฮะช่างทำสีของเราติดหนึ่งในสิบอันดับประเทศแน่นอนครับสำหรับสีงานดีๆราคาแพงประมาณนี้เลยครับต่อมานะครับกาดออยครับอัดกาดออยลายอังกฤษนะครับราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนกันแข้งด้านล่างนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับกันล้มนะครับสี่เหลี่ยมนะครับ กันล้มล่างของ อาร์ อี นะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับท่อครับอันนี้เป็นท่อทรงคลาสสิกเป็นทรงบวบนะครับ ทรงบวบเป็นท่อตรงยาวนะครับแนวคลาสสิกอย่างนี้ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวเราท้ายคลิปเรามาดูเสียงท่อกันนะครับว่าเสียงท่อจะเพราะแค่ไหนอ่าต่อมานะครับทำสีฝาเครื่องทำสีฝาเครื่องเรายังราคาเดิมนะครับมีฝาเครื่องชิ้นนี้ฝาวาล์วนะครับแล้วก็มีชิ้นเล็กนี้สองชิ้นแล้วก็ฝาข้างนี้กับฝาสเตอร์หน้าอีกชิ้นนะครับอยู่ประมาณหกชิ้นราคา สองพัน บาทนะครับประเก็นเอ่อต้องซื้อประเก็นใหม่เบิกประเก็นใหม่หมดเลยนะครับอีกประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับประเก็นซีลอ่าสำหรับลูกค้าที่จะอยากทำแค่ทีละจุดทีละจุดเนี้ยที่ร้านเราก็รับทำนะครับถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยครับรับส่งฟรีถึงบ้านนะครับอ่าต่อมานะครับรันมาเรื่อยๆอ่ามาดูช่วง ท้ายกันบ้างนี่ช่วงท้ายคันนี้นะครับตัดเป็นท้ายสแคมนะครับบอกท่านผู้ชมทุกๆท่านได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากตัดท้ายนะครับอยากให้ดูคลิปจนจบจบจริงๆนะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับแต่อยากให้ดูระยะในการตัดท้ายให้กับ ท่านใดที่ซื้อรถมาแล้วเป็นรถเดิมๆวัดระยะจากนี้นะครับจุ๊บยางสีดำตรงนี้นะครับ จุ๊บยางสีดำนี้ถ่ายขนาดขึ้นมาบนเบาะเดิมได้เลยครับ นี่ระยะเราจะอยู่ที่ระยะนี้นะครับ เบาะมันจะสั้นเหมือนเข้าไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแค่นี้เองอ่ะฮะเชื่อได้เลยว่านั่งสองคนได้แน่นอนนะครับผบ.ที่บ้านน่าจะอนุมัติได้ง่ายนะครับเราแค่เปลี่ยนทรงรถเท่านั้นเองเราไม่ได้แบบ ตัดให้มันสั้นจูหรือว่าอะไรพวกนี้นั่งแล้วลำบากนะฮะแค่ปรับระดับทรงมันใหม่เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดู นี่เห็นนะครับพื้นที่ระยะหลังโอ้โหนี่ขนาดเส้นกลางเบาะนี่อยู่ตรงนี้นะ นี่เลย มาที่นั่งหลังเหลือๆเลยครับ นั่งสองคนนี่ไม่ต้องพูดถึงเดินทริปหรือว่าอะไรแบบนี้นั่งได้สบายมากนะครับใครอยากตัดท้ายนะครับมาตัดระยะนี้ได้ครับระยะมาตรฐานของที่ร้านนะครับสามารถนั่งขี่ได้สบายๆแน่นอนครับผมอ่ะต่อเลยนะครับท้ายโค้งตัวนี้นะครับสามารถตัดเองที่บ้านได้มีคลิปวิดีโอสอนครบหมดทุกอย่างถ้าสั่งครบชุดของร้านเราไปนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำที่ร้านอย่างเดียวนะครับสามารถส่งแล้วก็ให้เอากลับไปทำที่บ้านได้นะครับขอให้เชื่อมเป็นทำสีโครงเป็นแค่นั้นนะครับก็สามารถตัดต่อได้แล้วสามารถสั่งยกชุดนี้ไปได้เลยแล้วก็ไปประกอบกับรถเราได้เลยนะครับท้ายโค้งนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเบาะอยู่ สี่พัน บาทนะครับบังโคลนหลัง สามพันห้าร้อย ไฟท้าย หนึ่งพัน ขาป้ายท้าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับขาไฟเลี้ยวหลังหนึ่งร้อยแปดสิบไฟเลี้ยวหลังนะครับหัวกระสุนตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับโช้คหลัง โอ เค ดี นะครับตัวโหลดเตี้ยหนึ่งนิ้วมีสเปคเดิมโหลดเตี้ยหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็มีโหลดเตี้ยประมาณนิ้วครึ่งครับผมอ่ะตัวนี้ราคาอยู่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับไม่น่ามีอะไรอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งตัวย้ายพักเท้าหลังครับสำหรับคนที่มีคนซ้อนนะครับย้ายจากตำแหน่งนี้ลงมาข้างล่างนะฮะ อ่ะจะนั่งแล้วสบายขึ้นในการวางขานะครับเวลาเรานั่งตรงท้ายนี้ไปขามันจะวางลงไปเป็นรูปตัว L ธรรมดาเหมือนเรานั่งเก้าอี้ตามปกตินะครับอย่างนี้ อ่ะฮะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับตัวนี้เป็นงานของ ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู เองเลยนะครับ มามาฟังเสียงท่อกันหน่อยหมดแล้วอ๋อลืมอีกอย่างนึงครับโทษทีโอ้ลืมหลายอย่างเลยมาครับตากล้องมาดูทางฝั่งนี้ สำหรับลูกค้านะครับที่ใส่ท่อสั้นท่อสั้นท่อนอนท่ออะไรก็แล้วแต่แล้วรู้สึกว่าเอียงรถแล้วขาตั้งเราเฮ้ยทำไมมันติดวะ มันเทโค้งเยอะๆแล้วมันติดนี่ครับตัวนี้ครับขาตั้ง งานสร้าง modify ขึ้นมานะครับราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทราคาแพงนิดนึงนะครับแต่ก็ นี่ครับหลบเตะขาตั้งได้ง่าย แล้วก็ขาตั้งหลบเข้าไปข้างในอยู่ใต้ท่อนะครับไม่ติดนะฮะ อ่ะ บอกได้เลยนะครับสำหรับรถโหลดเตี้ยอีกสามารถตัดขาตั้งข้างให้สั้นลงก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่เป็นงานสั่งทำเท่านั้นนะ มาครับมาเรามาฟังเสียงท่อกันนิดนึง ท่อคลาสสิกนะครับมีจุ๊บอุดเสียงให้ทุกทุกใบนะครับของที่ร้าน นุ่มๆเพาะเพาะ ทุ้มๆนะ บอกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใส่คลาสสิกวินเทจนะครับอยากแต่งรถ custom วินเทจนะครับท่อทรงนี้ถือว่า อีกหนึ่งชุดเลยนะครับที่ผ่านเลยครับอ่า แบรนด์โลเวลนะครับท่อนะครับยังไงก็มีคุณภาพเสมอนะครับราคาไม่แรงนะครับราคาปกติทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่อตัวนอนตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับใครสนใจตัวไหนนะครับทักมาสอบถามทางเพจร้าน ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ได้นะครับแล้วก็ อยากโทรหาผมโดยตรงนะครับหน้าเพจร้าน ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ได้เลยนะครับมีเบอร์โทรผมอยู่ตรงนั้นได้เลยนะครับสามารถปรึกษาได้ถึงเที่ยงคืนทุกวันอ่ะฮะวันนี้ฝากรายการของเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ